อุ้มลูกสิของอุ้มลูก
เลศ
อุ้ย
เงี้ยมาจับผิดอ่ะ
โอ้ยขาลูกอยู่นี่เลยค่ะขาลูกอยู่นี่
ขาลูกเป็นงวง คิตตี้ค่ะคิตตี้ผู้หญิง
จบกันความฝันเด็กว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตุ๊ดต่างแดนค่ะ
ตุ๊ดต่างแดนค่ะ
อีสอง
มันไม่พูดอีกแล้ว
อ้าวไม่พูดอะไรเนี่ยสคริปต์ล่ะ
สคริปต์สคริปต์เดียวกับครั้งก่อนนั่นแหละ
สคริปต์ก็ไม่มีพามาอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย ค่าตัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตุ๊ดต่าง
ตุ๊ดต่างแดน
ต่าง
แดน
ค่ะ เราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าแบ็กบัตค่ะก็ไกลจากจากเมืองซิดนีย์มาประมาณสองชั่วโมงขับรถมานะคะ
เรา ใช่ค่ะแล้วก็ทางทีมงานของเรานะคะหลังจากที่เราได้แจ้งไว้ว่าเราจะมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า
ค่ะ
ก็เลยจัด costume มาให้พวกเรานะคะได้หลากหลายกันเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ แมงอะไรคะ
แมงอะไรกัน
แมงจิงโจ้
ฉันยังตลกชุดนี้อยู่เลยอ่ะ
จิง จิงโจ้มีห่ำอ่ะเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
น้องโจอี้
ไม่ ลูกน้องจิงโจ้น้องจิงโจ้ไม่แล้วเด็กๆมันก็จะแบบว่าอุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยมีอีกไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีน้องโจยี่ด้วย
มีแต่ยังไม่ฟัก
ยัง
มียังไม่ฟัก
มันยังเป็นไข่อยู่ลูก
มันยังเป็นไข่ อันนี้คิตตี้
อันนี้ บอกเลยว่าเป็นอ่าตุ๊กตาทำลายความฝันเด็กมาก น้อย
น้อย
แม่คะแม่คะหนูชอบชอบสีชมพู
เออ
อย่างเงี้ยแม่คะแม่คะคิตตี้แก่จังเลยอ่ะหนูไม่รู้มาก่อนเลย
เลย
เรามี challenge กันนะคะบอกว่าตัวไหนอ่ะที่โดนถ่ายรูปมากที่สุดจะมีคะแนนให้หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนนะคะเดี๋ยวตากล้องเป็นคนเก็บคะแนน
เดี๋ยว
เอาแบบนี้ใครจะ
นะคะ
เดี๋ยวขอ
ถ่ายกับคิตตี้ล่ะคะ
เดี๋ยวขอถามก่อนเอาคะแนนไปทำอะไร
ตัวไหนอ่ะที่เป็นสิ่งที่ชื่นชอบของคนที่นี่ที่สุดนะคะใครได้คะแนนเยอะเดี๋ยววันนี้ เลี้ยงข้าวกลางวันเพื่อน
แล้วใครจะถ่ายกับคิตตี้เนี่ย
อืม
อ้าวแล้วคิตตี้น่ารักขนาดนี้สีชมพูขนาดนี้จะไม่มีคนถ่ายด้วยเห
ก็คิตตี้เป็นคนเลี้ยงอยู่แล้วไง
ไม่
รอ
ไม่น่ากลัว
สมมติว่าเป็นเด็กสมมติว่าเป็นเด็กกำลังจะเดินเข้ามาถ่ายกับคิตตี้
ผู้ชม
ความฝันของหนูคิตตี้
ผู้ชมคะหนูโดนบูลลี่อ่ะ May I ask which one is your favorite? Which one? Pick one.
Um, is that a crocodile?
Yes.
Crocodile for Australia.
Okay, you got one point each.
Kangaroo.
Kangaroo. You can pick Joey.
ขนาด Kangaroo อ่ะ น้องยังกลัวเลยอ่ะ คิดดูสิ
หลับทั้งวันเนี่ย เนี่ยถ้าได้ยาดมดมเดอร์มานะ มันดมแล้วมันต้องตื่นแน่เลยเนี่ย
ช่วงขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ ยาดมของเราค่ะ ยาดมคุณภาพ ยาดมดมเด้อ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 
ถามมันหมดเรียบร้อยแล้วเราต้องไปไขลานมัน มันก็จะเคลื่อนไหว มันจะไขลานตัวเองทุกๆสองชั่วโมงมันถึงจะตื่น
นู่นดูตัวข้างล่างกำลังกินยูคาลิปตัสอยู่เลยนู่นเห็นไหมอืม
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ยาดมดมเด้อเด้อนาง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 เด้อเอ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 อต้องขอขอบคุณยาดมดมเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อโอ้โห
Which one is your favorite? Because we collecting the points.
Oh, I think I like the kangaroo with the little
Okay, you have
As well.
So you got two points now. How about you boys? Which one is your favorite?
Maybe the kangaroo again.
Big. Oh, it's big. Yeah. Oh,
ได้
The last one.
Which one? You point to the one you like.
So which one you like?
What one?
Dragon.
Which one? You point to the one you think's the funniest.
It's me?
The crocodile.
Oh, you got four points now.
Thank you. Thank you.
Have a good day.
Have a good day.
มึงจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นแบบบ้านลูกชายหมดแล้วบอกว่าคิตตี้
คิดดูเมื่อกี้บ้านลูกชายหมดแล้วไม่เลือกคิตตี้สักคนอ่ะคิดดูสิ
บอกอยู่ว่ามึงอย่าเลือกคิตตี้นะมึงอย่าเลือกคิตตี้กลับบ้านไปมึงตูดลายแน่แม่มึงเอาตายแน่กูบอกเลย คนดูเราเยอะมากเลยเราแปลกเหรอคะ
เราก็ไม่ได้แปลกนะ
นี่เราพยายามทำกลุ่ม
ใช่เราทำให้กลมกลืนกับสัตว์แล้วนะ
ถ้าจะทำให้กลมกลืนกับสัตว์ก็คือเอาเอา costume ออกคือกลมกลืนแล้ว
เอาเหรอ
เฮ้ย no เบ็ด เบ็ดที่นี่ไม่ได้นะคะ ต้องไปเบ็ดในห้องน้ำรู้ไหม
เบ็ดคือยังไงอ่ะ
เบ็ดไง <laughs> อย่ามาแอบไม่รู้ เธอน่ะอ๋องเก่งที่สุด
ไม่
ในบรรดา
มันจะดมจริงๆด้วย
มันจะดมลูกจิงโจ้เหรอ
จะดมเอาให้ดมอีก ดม
นกจะมาจิกแล้ว นกอะไรก็ไม่รู้มีติ่งเหมือนนางพี่เปเลยตรงคอมันน่ะ
ติ่งอะไร
ติ่งแตก
มันจะมาจิก
มีริ้วด้วย
ในอีฟุกให้ตัวนี้ดมซิตัวนี้จะดมไหม
ดม
อีฟุกให้ให้น้องดมหน่อยให้น้องดม
น้องดมลูก
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เหมือนกัน
ดมจริง
เลยดมจริงๆอุ้ยอย่าจับนะอย่าจับนะ
น่ารักเนาะ
มันจะถีบ
มันไม่กัดไม่
มันสากรู้ไหมสากเหมือนอะไร เหมือนหมอย
เอาละค่ะ เราก็มาถึงสถานีสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราไปเดินอ่าดูเสือใช่เสือสิงกระทิงแรด
ไม่มีเสือไม่มีสิงไม่มีกระทิง
ไม่มีแรด
ค่ะพูดผิดทุกอย่างเลยค่ะ
ไอ้ที่พูดนี่คือพิธีกรเอง
เออมั่วค่ะ
โอเคค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ ต้องรีบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับมาที่นี่นะคะ ไม่เสียค่าเข้าค่ะ สามารถเข้าชมได้ฟรีมากี่คนก็ได้ได้ฟรีหมด แต่เสียค่าที่จอดรถ
ตัวอะไรคะ
เด็กๆชอบเราจะตาย เดี๋ยวมาสรุปคะแนน
ใช่ ฉันบอกเลยว่าฉันเวน
ใช่
คิตตี้หีบาน
พี่เฟย์เท่าไหร่ พี่เฟย์เท่าไหร่
ได้สองคะแนน
สอง
ดี
พึ่งพึ่งกับปิกาจูค่ะ
สามคะแนนคอโคไดค่ะคอโคไดได้สี่คะแนน
จิงโจ้
จิงโจ้สิบ
กันนะ
สิบ
เดี๋ยวสรุปแล้ว
สิบ
สิบอะไรไปถามแปดคน
สิบสิบ
อ่ะโอเค สรุปคนชอบจิงโจ้เยอะ แล้ววันนี้ใครที่คนชอบเยอะที่สุดที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ว่าจะเลี้ยงขนมพวกเรามูลค่าทั้งหมด สิบห้า ดอล
เย้